สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Charoenjit Podcast Prosperous Invest Prosperous Mind จะลงทุนกับ Charoenjit ครับ วันนี้พบกันเป็น episode ที่ 387 ตลาดหุ้นไทยจันทร์ที่ 5 ตุลาคมนะครับ ก็กลับมา rebound บวกขึ้นได้นะครับ ดัชนีปิดที่ 1,242.99 จุดนะครับ บวกขึ้น 5.45 จุดนะครับ มูลค่าการซื้อขายก็เบาบางลงมานิดนึงนะครับ 39,485 ล้านบาทนะครับ ต่างชาติยังคงขายนะครับ ขาย 1,115 ล้านบาท ส่วนรายอื่นๆซื้อหมดนะครับ กองทุนซื้อ 76 ล้านบาท โบรกเกอร์ซื้อ 82 ล้านบาท แล้วก็ผู้ซื้อหลักก็คือเป็นรายย่อยซื้อ 955 ล้านบาทนะครับ ก็ ตัวตลาดหุ้นก็ยังผันผวนตามปัจจัยต่างประเทศนะครับ หลังจากที่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้รายงานว่าติดโควิดนะครับ แล้ววันจันทร์ก็มีสถานการณ์ที่ดีขึ้นตลาดต่างประเทศก็มีการ rebound ขึ้นนะครับ ส่วน ตลาดหุ้นบ้านเราก็ ติดตามข่าวในเรื่องของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง การคลังคนใหม่นะครับคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะครับ ก็ได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ตลาดหุ้นก็ยังผันผวนแกว่งขึ้นลงนะครับ อยู่ในสถานการณ์ช่วงนี้ที่ตามตลาดต่างประเทศด้วย แล้วก็ยังผันผวนอยู่ในกรอบอยู่เช่นเคยนะครับ ตัวตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยมี ตลาดมีกระดานเทรดหลักๆอยู่ 2 กระดานนะครับ ถ้าเราแบ่งกันก็ที่เราได้ยินกันก็คือตัวเซ็ตนะครับ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยตัวเซ็ตดัชนีเซ็ตนะครับ ซึ่งเป็นดัชนีใหญ่ แล้วก็ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ MAI นะครับ ซึ่งเป็นดัชนีสำหรับหุ้นที่มีขนาดเล็กลงมานะครับ ซึ่งเกณฑ์เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันในแง่ของความยากง่ายในการเข้าจดทะเบียนนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นเซ็ต หุ้นที่จดทะเบียนในเซ็ตเองเนี่ยก็ต้องมี ทุนจดทะเบียนชำระแล้วเนี่ยเกินกว่า 300 ล้านบาทเป็นต้นมีการ track record ย้อนหลังไปมากกว่า 3 ปี แล้วก็ต้องมีส่วนของผลกำไรเนี่ยที่สูงนะครับ สูงกว่าใน MAI ซึ่งมีทุนจดทะเบียนเนี่ย มากกว่ามีเกณฑ์ก็คือมากกว่า 50 ล้านบาท แล้วก็ มีการ track record ย้อนหลังไปเนี่ย น้อยกว่า แล้วก็ตัวผลกำไรเองเนี่ยก็ต้อง มี requirement ที่น้อยกว่า เช่นเดียวกันกฎเกณฑ์ต่างๆก็ ง่ายกว่านะครับ แต่ว่าในอนาคตนะครับ ตลาด หุ้นนะครับ โดย คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่า กลต.เนี่ยก็มี ความตั้งใจที่จะให้มี กระดานที่3นะครับนอกเหนือจากเซ็ตนอกเหนือจาก MAI ต้องการจะให้มีกระดานที่3เพื่อใช้ซื้อขายหลักทรัพย์ที่เป็นธุรกิจวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่า SME รวมถึงตัว Startup ด้วยนะครับซึ่งคาดว่าจะ มีการอนุมัติได้ในช่วงไตรมาส 2 ถึงไตรมาส 3 ปีหน้าปี 64 นะครับวันนี้ลองมาดูรายละเอียดกันนะครับข้อมูลมาจาก สำนักข่าว InfoQuest นะครับน่าสนใจก็เลยลองเอามาเล่าให้ฟังกันนะครับคุณรื่นวดี สุวรรณมงคลนะครับเลขาธิการคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.เนี่ยก็เปิดเผยว่ากลต.เนี่ยคาดว่าจะอนุมัติ กระดานที่3นะครับสำหรับเทรดตัวธุรกิจ SME และก็สตาร์ทอัพเนี่ยได้ในช่วงไตรมาส 2 ไตรมาส 3 ปี 64 นะครับทั้งนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของอนุกรรมการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับก่อนเสนอให้กรรมการกลต.หรือว่าบอร์ดเนี่ยพิจารณาอนุมัติต่อไปนะครับเป้าหมายก็เพื่อส่งเสริมและสนับสนุน SME ให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนมากขึ้นผ่านการระดมทุนในตลาดทุนไทยนะครับปัจจุบันมองว่าบริษัท SME ที่มีศักยภาพในการเข้ามาเทรดเนี่ยมีอยู่ราว 40-50 รายคือแน่นอนก็คือถ้าเป็นที่รู้กันก็คือตลาดหุ้นตัวบริษัทที่เข้าตลาดหุ้นเนี่ย ที่เราเห็นกันอยู่นะครับก็จะต้องเข้ามาเนี่ยก็จะต้องมีทุนจดทะเบียนที่เป็นค่อนข้างขนาดใหญ่นะครับเอาว่าถ้า MAI ก็ต้องมากกว่า50ล้านบาทแล้วก็ track record ย้อนหลังไปก็ต้องมีกำไรอย่าง MAI เนี่ยย้อนหลังไป2ปีก็ต้องมีกำไรมากกว่า10ล้านบาทเป็นต้นนะครับทีนี้ถ้าเป็นในส่วนของ SME เอง แหล่งในการระดมทุนนอกเหนือจากทุนของเจ้าของแล้วก็หนีไม่พ้นต้องระดมทุนจากสถาบันการเงินเงินกู้นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีความพยายามที่จะส่งเสริมให้มีตลาดรองรับการซื้อขายเพื่อให้การเข้ามาระดมทุนเนี่ยมันมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับ หลักเกณฑ์ของตลาดหลักทรัพย์ ธุรกิจ SME และ Startup เนี่ยจะเปิดให้บริษัท และบริษัทจำกัดและบริษัทมหาชนเนี่ยรวมถึงบริษัท Startup เนี่ยสามารถเข้ามาระดมทุนผ่านช่องทางดังกล่าวได้โดยยื่นแบบฟอร์มข้อมูลบริษัท นะครับหรือว่าที่เรียกว่า template เนี่ยซึ่งมีรายละเอียดที่น้อยกว่าการยื่นแบบแสดงรายการข้อมูลหรือ filing คือถ้าหุ้นจะเข้า IPO ในเซ็ตใน MAI ต้องยื่น filing แต่ว่าเกณฑ์นี้เนี่ยก็คือให้ยื่นผ่าน template นะครับ ซึ่งมีระยะ เวลาการพิจารณาอนุมัติเนี่ย ภายใน 14 วันทำการนะครับก็จะสามารถเปิดให้ เสนอขายหลักทรัพย์หรือว่าหุ้นได้โดยกลต.จะเน้นการเปิดเผยข้อมูลให้ผู้ลงทุนได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการลงทุนได้อย่างครบถ้วนนะครับหลักเกณฑ์การเข้ามาเทรดในกระดานที่3ของ SME เนี่ยจะมีขั้นตอนไม่เหมือนกับ บริษัทขนาดใหญ่นะครับ เป็นการเปิดเผยข้อมูลแบบสั้นๆบนเว็บไซต์นะครับไม่มีการกำหนดเกณฑ์รายได้กำไรนะครับแต่สิ่งสำคัญคือผู้ที่จะเข้ามาลงทุนเนี่ย จะต้องเป็นนักลงทุนที่เข้าใจในธุรกิจ SME นั้นๆเป็นอย่างดี ก็คือจะมีการกำหนดเกณฑ์ของผู้ลงทุนนะครับผู้ที่เข้ามาเทรดนะครับ รวมถึงต้องมีฐานะทางการเงินอยู่ในระดับที่ดีด้วยโดยเปิดกว้างให้กับนักลงทุนทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนสถาบัน นักลงทุนรายใหญ่ นักลงทุนรายย่อย private equity fund และธุรกิจเงินร่วมลงทุนหรือว่า venture capital เป็นต้นนะครับโดย ระยะเวลาอนุมัติให้ซื้อขายเนี่ยจะใช้ระยะเวลาเพียง 14 วันทำการเท่านั้นแต่ว่าถ้าเท่าที่ดูรายละเอียดตรงนี้ก็คือไม่ใช่ว่าจะเปิดให้ทุกคนเข้ามาเทรดกันได้นะครับดูจากหลักการที่ตรงนี้เนี่ยก็เข้าใจว่าจะต้องเป็นมีกฎเกณฑ์สำหรับผู้ที่จะเข้ามาเทรดกฎเกณฑ์สำหรับผู้ที่เข้ามาลงทุนด้วยนะครับทั้งนี้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกลต.ก็ได้มีการสนับสนุนและเปิด ช่องทางให้ SME สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนในตลาดทุนผ่านช่องทางต่างๆโดยการออกแล้วก็ปรับปรุงหลักเกณฑ์รองรับและก็ลดอุปสรรคในการระดมทุนเช่น หลักเกณฑ์การออกและเสนอขายหุ้น และหุ้นกู้แปลงสภาพในวงจำกัดนะครับแล้วก็ หลักเกณฑ์การออกและเสนอขายหลักทรัพย์ผ่านระบบ crowdfunding นะครับเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกและก็ลดต้นทุนในการระดมทุนนะครับรวมถึงจัดกิจกรรมสัมมนาให้ความรู้และคำแนะนำแก่ SME ในการใช้เครื่องมือและก็ช่องทางการระดมทุนนะครับโดยล่าสุด มี SME ที่ระดมทุนผ่านตลาดทุนประสบความสำเร็จแล้ว 13 ราย มูลค่ารวมทั้งสิ้น 78.19 ล้านบาทนะครับโดยล่าสุดเนี่ยกลต.ก็ยังร่วมกับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสว.นะครับลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการสนับสนุน SME ให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนในตลาดทุนได้นะครับสอดรับกับภารกิจของ2หน่วยงานที่ มุ่งส่งเสริมและก็สนับสนุนพัฒนา SME ให้สามารถเติบโตแล้วก็ แข่งขันได้ใน ระดับสากลนะครับ โดย MOU ในครั้งนี้ถือเป็นการ บูรณาการความร่วมมือของทั้ง2หน่วยงานอย่างเป็นทางการนะครับเพื่อให้กลต.แล้วก็สสว.ในฐานะหน่วยงานที่มุ่งพัฒนา SME ของประเทศเนี่ยสามารถแลกเปลี่ยนแล้วก็สนับสนุนข้อมูลความรู้และความเชี่ยวชาญในภารกิจระหว่างกันนะครับ ตลอดจนนำไปสู่ความร่วมมือในการพัฒนาและก็ส่งเสริม Ecosystem ด้านตลาดทุนที่เหมาะสมกับความต้องการและความพร้อมของ SME ต่อไป นะครับในส่วนของคุณวีรพงษ์มาลัยนะครับผู้อำนวยการสสว.ก็บอกว่าความร่วมมือระหว่างสสว.และกลต.ครั้งนี้ก็สอดคล้องกับภารกิจและทิศทาง และนโยบายของสสว.นะครับที่มุ่งเน้น3เรื่อง คือ1ก็คือการแสวงหาช่องทางการตลาดให้กับ SME เพื่อเร่งเพิ่มรายได้หลังโควิด -19 คลี่คลายลงนะครับ แล้วก็ลดค่าใช้จ่าย แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพและเสริมองค์ความรู้ให้กับผู้ประกอบการแล้วก็3ก็คือการอำนวยความสะดวกเพื่อให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนนะครับซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ให้สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้แล้วก็กลับมาเข้มแข็งในอนาคตนะครับก็ตรงนี้นะครับ เราก็ติดตามกันต่อไปนะครับอาจจะยังไกลตัวสักนิดนึงเพราะว่าทุกวันนี้ในแง่ของการลงทุนในแง่ของผลตอบแทนในแง่ของการเก็งกำไรเราก็ยังซื้อขายกันอยู่บนตลาดเซ็ตแล้วก็ MAI เป็นหลักนะครับแต่ว่า เรื่องของ ธุรกิจ Startup โดยเฉพาะเรื่องของธุรกิจ Startup เองก็ใกล้ตัวเราเข้ามาเรื่อยๆนะครับรวมถึงเรื่องของ SME เองหลายๆท่าน ที่นอกเหนือจากการ ลงทุนในตลาดหุ้นแล้วหลายท่านที่ไม่ได้ทำงานในองค์กรก็อาจจะเป็นผู้ประกอบการหรือว่าสมัยนี้ก็มีการส่งเสริมในแง่ของการทำธุรกิจอยู่ ให้อยู่อย่างมีอยู่อย่างนัยสำคัญนะอยู่อย่างเป็นนัยสำคัญก็หลายท่านฟังตรงนี้แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นโอกาสสำหรับตลาดทุนไทยที่ในอนาคตเนี่ยจะมีกระดานที่3เข้ามาให้ มีการซื้อขาย หุ้นนะครับเป็นตลาดรองสำหรับตัวบริษัท SME แล้วก็ตัวบริษัท Startup ซึ่งก็คงจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับช่วงแรกก็คงจะจำกัดในหลักเกณฑ์ต่างๆก่อนแต่ก็เชื่อว่าจะเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็จะเป็น แรงจูงใจที่จะให้บริษัท โดยเฉพาะ SME แล้วก็ Startup เนี่ยเขาเข้ามาระดมทุนในตลาดทุนเป็นแหล่งเงินทุนอีกช่องทางหนึ่งได้นะครับก็เอามาอัปเดตให้ฟังกันนะครับเป็น ทิศทางที่น่าสนใจสำหรับตลาดหุ้น บ้านเรานะครับก็ให้ทุกท่านได้ติดตามต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับเราพบกันใหม่ใน episode ถัดไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ